สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้เช็คเลยพรุ่งนี้30เมษายนโอนเงิน 5,000 อีก 4.8 แสนคนพร้อมเพิ่มเป้าหมายคนได้รับเงินเป็น16ล้านคน วันนี้29เมษายน63นะครับทางกระทรวงการคลังได้เร่งตรวจสอบและทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาทอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่30เมษายน ก็จะโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ชุดล่าสุด อีกประมาณ 480,000 คน ซึ่งก็เป็นผู้ที่ลงทะเบียนทุกกลุ่มทุกสถานะที่ผ่านการตรวจสอบและผ่านการคัดกรองเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันนะครับทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติล่าสุดในการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงิน 5,000 บาท จากเดิมเนี่ย14ล้านคนนะครับก็เพิ่มอีก2ล้านคนรวมเป็น16ล้านคนนะครับซึ่งต้องผ่านเกณฑ์นะครับก็จะได้รับเงิน 5,000 บาทตรงนี้ ซึ่งณตอนนี้ทางกระทรวงการคลังได้อนุมัติให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะครับตอนนี้มีประมาณ10ล้าน6แสนคนแล้วนะครับสัปดาห์นี้น่าจะจ่ายครบนะครับประมาณ8ล้านคนนะครับที่เหลืออีกประมาณ2ล้าน6แสนคนจะเร่งจ่ายให้ครบภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมก็คือสัปดาห์หน้า ซึ่งในจำนวนนี้นะครับบางท่านนะครับอาจจะได้รับเงินรวบยอดนะครับก็คือลงทะเบียนไว้นานแล้วนะครับแล้วเพิ่งได้รับการอนุมัตินะครับถ้าได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมท่านก็จะได้รับเงินรวบยอดนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ลงทะเบียนไว้ 5,000 บาทบวกกับพฤษภาคมอีก 5,000 บาทท่านได้งวดแรก 10,000 บาทเลยครับอันนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับซึ่งจะเริ่มนับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ท่านลงทะเบียนครับ ซึ่งณตอนนี้ผู้ที่เข้าข่ายจะได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับหลักๆก็เป็น4กลุ่มย่อย 1. ผู้ประกอบอาชีพอิสระรับจ้างลูกจ้างชั่วคราวกิจการส่วนตัวค้าขาย 2. ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 39 และ 3. สมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ และ 4. ผู้ที่ได้รับผลกระทบที่มีรายชื่อปรากฏในฐานข้อมูลผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมแต่ประกอบอาชีพลูกจ้างแรงงานหรือประกอบอาชีพอิสระเป็นอาชีพหลักวงเล็บหากผู้ได้รับผลกระทบได้รับสิทธิ์ตามมาตรการชดเชยรายได้แล้วจะไม่สามารถขอรับความช่วยเหลือจากมาตรการของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้อีก ก็คือ1คนท่านเลือกรับได้1สิทธิ์เท่านั้น รวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลเป็นนักเรียนนักศึกษา แต่ว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ไม่เต็มเวลานะครับและประกอบอาชีพลูกจ้างแรงงานหรือประกอบอาชีพอิสระเป็นอาชีพหลักแบบนี้ก็เข้าข่ายที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับทางกระทรวงการคลังได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับชื่อว่าทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ร่วมกับธนาคารของรัฐและหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยนะครับรวมถึงหน่วยงานในพื้นที่นะครับได้ลงพื้นที่นะครับทั่วประเทศนะครับ ชุดผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยประมาณ 23,000 คนเพื่อพบปะแล้วก็ยืนยันตัวตนกับท่านที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับเพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาในการโอนเงิน 5,000 บาทให้กับท่านครับ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทย วันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ